สอนรับหูฟังสีดำบอกเลยน้องๆคนไหนที่อยากมีหูฟังเท่ๆใส่นะคะ ชิ้นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แจก แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์พร้อมกับอธิบายให้น้องๆฟังนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้าง และการที่น้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือ น้องๆจะต้องทำการ rebirth นะคะ tycoon ที่น้องสร้างทั้งหมด สอง ครั้งค่ะ แต่น้องๆจะต้องสร้างไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเท่านั้นนะคะ น้องๆถึงจะ rebirth ได้ และอย่างที่สองคือน้องๆจะต้องเล่นมินิเกมทั้งหมด สอง เกมค่ะ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องชนะก็ได้นะคะ แต่มินิเกมเนี่ยจะมาทุกๆ สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งของเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มสต็อกไปนะคะ น้องๆคนไหนที่รู้และเคยรับของก่อนหน้านี้ที่เป็นรองเท้า น้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเพิ่มสต็อกทุกชั่วโมงทุกชั่วโมง อย่างของพี่แป้งเนี่ยเพิ่งมาเลย เขาจะเพิ่มสต็อกทีละร้อยห้าสิบนะคะ อาจจะคูณไปเรื่อยๆ คูณไปเรื่อยๆทีละห้าสิบทีละหนึ่งร้อยทีละหนึ่งพันนะคะก็ต้องมาลองดู สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่นแบบแบบนี้เลยบอกเลยนะคะน้องๆว่าใช้เวลาโคตรนานประมาณ เจ็ด ชั่วโมงขึ้นแน่นอนนะคะ บอกเลยน้องๆก็คือสร้าง tycoon ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า tycoon ของน้องจะเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วมันจะมีคำว่า rebirth อยู่นั่นเองนะคะ มินิเกมจะเด้งขึ้นบนหน้าจอทุกๆ สิบ นาทีค่ะ